สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พ.ศ. และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงรบกวนให้ท่านช่วยกดติดตาม จะได้ไม่เป็นหนี้กรรมกันต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Star Payakorn จะพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน ด้านการงานและการเงิน ส่งท้ายปีพ.ศ. 2563 เพื่อให้ท่านได้เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อปีเก่าและปีใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อทุกท่านทุกลัคนาราศีอยู่ในขณะนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ด้านการงาน ภาพรวมด้านการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎมีแนวโน้มที่ดี มีความมั่นคงทางด้านการงาน บรรยากาศในที่ทำงานยังอยู่ในเกณฑ์ดี การทำนิติกรรม ทำการค้ากับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม การทำธุรกิจ การติดต่อสื่อสารกับทางไกลจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ บางท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เป็นที่น่าเชื่อถือของเพื่อนร่วมงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎ บางช่วงเวลาอาจจะต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานที่หนักขึ้น อาจจะไม่ค่อยสบายใจหรือมีความวิตกกังวล แต่สุดท้ายปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปด้วยดี ช่วงก่อนสิ้นปี การงานจะเริ่มลงตัวมากขึ้น ทำงานสำเร็จเสร็จทันเวลา ชาวลัคนาราศีกรกฎ บางท่านที่กำลังตกงาน ท่านมีโอกาสได้งานค่อนข้างสูง ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวสามารถลงทุนต่อยอดเพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างผลกำไรมากยิ่งขึ้น ด้านการเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีโอกาสพบช่องทางใหม่ๆสร้างรายได้ มีโชคลาภทางด้านการเงิน บางท่านที่เคยติดติดขัดขัดด้านการเงิน ก็จะมีโอกาสได้เงินมาอย่างไม่คาดฝัน ท่านอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ ท่านที่ทำธุรกิจการค้ามีโอกาสได้กำไรมากขึ้น อาจจะได้เงินจากประกันหรือมรดก การขายทรัพย์สิน ชาวลัคนาราศีกรกฎ บางท่านอาจมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินมาก แต่เมื่อผ่านปีนี้ไปแล้ว การเงินของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่าน มีโชคลาภจากเรื่องการเสี่ยง ผู้ที่ทำงานอิสระท่านมีโอกาสสร้างรายได้มากมาย แต่ก็มีโอกาสจ่ายเงินออกไปมากเช่นกัน ท่านควรจะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สิน ตัดต้นเพื่อลดดอกเบี้ยเพื่อให้รายจ่ายเกิดประโยชน์มากที่สุด และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาด้านการงานและการเงินส่งท้ายปีพ.ศ. 2563 เพื่อให้ท่านใช้เป็นข้อมูลนำทางชีวิต ก้าวเดินข้ามผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่ อย่างมีสติและไม่ประมาท ช่อง Star Payakorn ขอถือโอกาสนี้อวยพรทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการเทอญ